แต่สำหรับการใช้งานนะคะ เราอาจจะต้องเพิ่ม detail อะไรเข้าไปเนาะค่ะ ในส่วนตรงนี้พอบอกว่าเท้ามีแรงกดนะคะ ยืดกระดูกสันหลัง
ตัวตรงจัง
มือตรงนี้เนาะค่ะ ก็คือทุกอย่างสวยงามอะตรงนี้เป็นอะไรที่อะไรเนี่ยที่ถูกต้องนะคะ แต่เนาะถ้าบางคนไม่ได้ถูกต้องหรือเก็บได้อย่างนี้ มันจะมีการหละหลวมสมมติว่าทำหลวมๆใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมอันเนี้ยสะบักไม่ได้ถูก train กล้ามเนื้อ upper back ของเราไม่ได้ถูกทำงาน จะบอกว่าขึ้น inversion นะครูไม่เคยอ่ะแม้แต่ down dog ท่า basic อ่ะแล้วจะไปหาอะไรใน inversion นึกออกไหมถ้าเราเก็บรายละเอียดหรือ build หรือ train กล้ามเนื้อส่วนนี้ให้แข็งแรงตั้งแต่ท่าพื้นฐานของเรา มันก็จะนำไปต่อยอดได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าอย่างถ้าคนหลวมแบบเนี้ยครูบอกแล้วว่านะคะให้คำนึงว่าถามเอาส่วนบนก่อนนะ foundation คือตรงนี้นะคะกดส้นมือด้านในคิดถึง cow pose เมื่อกี้ roll in upper arm ก่อนอ่า roll in ตรงนี้นะคะ roll in upper arm เห็นไหมสะบักมันจะเคลื่อนเข้าหากัน อันนี้คือเป็น down dog back bend นะคะ แล้วยกสะบักขึ้นค่ะพออ่านะค่ะพออ่าเห็นไหมคอก็จะหด chin lock จะเกิดขึ้น ถูกไหมพอพอลองทำคอห้อยๆเหมือนเดิมนะ แล้วอ่ะไล่ตั้งแต่ foundation กดส้นมือด้านในมีการนะคะ retract หรือว่าหมุนต้นแขนเข้า retract ยกสะบักขึ้น เห็นไหมคอก็จะถูกหดกลับ chin lock จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นเขาจะ roll out เบาๆ ตาม limit ของการกดส้นมือด้านในไว้ แล้วเอาเบาๆ เท่าที่ได้ค่ะ หรือมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หรืออาจจะอยู่ตรงนี้สบายอ่ะหดกลับไปเสมอใช่ อย่าให้คอของเราห้อยเป็นอิสระเหมือนเมื่อกี้อันนี้ การทำงานของกล้ามเนื้อจะทำได้ไม่เต็มที่นึกออกไหมคะ อีกทีนะขอยกสะบักก่อน chin ห้อยๆก่อนนะคะค่ะอึ๊บอ่ะกดจาก foundation ตรงนี้อ่ะ retract อ่ะแล้วยกขึ้นเห็นไหมแล้วเอาเบาๆตาม limit ของมันเท่าที่ยังมีแรงกดส้นมือด้านในอ่าเห็นไหม chin lock ก็จะเกิดขึ้น และตรงนี้แน่นมาก มือก็จะเบา ทุกครั้งเรา activate การกดส้นมือและถ่ายน้ำหนักอยู่ตรงนี้เสมอ ขานะคะ ตรงนี้เนาะค่ะ ขอบเท้าด้านในมีแรงกดขานะคะ เหมือนเราหนีบอะไรไว้ เหมือนมีบล็อกให้เราหนีบเพื่อให้ขาของเรานะคะ มันเกิดฟังก์ชันของการ roll in roll in ขาในจะถูกทำงานลิงก์ไปจนถึงบันดักค่ะนะคะ แล้วถ้าเป็นคนที่ตึงนะค่ะ แนะนำให้ wide sitting bone ออก เป็นคนที่ตึงนะ หรือมีความแข็งแรงมากกว่าความยืดหยุ่นให้ wide sitting bone ออกนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่อ่อนย้วยฝึกใหม่ ให้ scoop เบาๆ ให้ม้วนก้นกบ backward สะโพกกลับไปนึกออกไหมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพอค่ะ